เมื่อมนุษย์เข้าสู่ยุคเหล็ก สงครามไม่ได้พัฒนาแค่อาวุธ ดาบแข็งขึ้น กองทัพใหญ่ขึ้น สนามรบกว้างขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนสนามรบจริงๆ คือการนำสัตว์มาเป็นอาวุธ บางกองทัพฝึกสุนัขรบ ใส่ปลอกคอหนา ปล่อยพุ่งใส่แนวศัตรู ม้าถูกฝึกให้เร็วและทน เพิ่มแรงทะลวงของทหารม้า และในบางอารยธรรม สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดบนบก ถูกพาเข้าสู่สนามรบ ช้างศึก เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้น แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านแนวทหารก่อนการปะทะจะเริ่มขึ้น บนหลังช้าง นักรบยิงธนูจากที่สูง ในยุคเหล็ก ความกลัวไม่ได้มาจากเหล็กเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งมีชีวิตที่ถูกฝึกให้เป็นอาวุธ หลังจากพีระมิดสูงขึ้นกลางทะเลทราย อียิปต์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้าง อาณาจักรที่ใหญ่ขึ้นต้องการการปกป้อง พวกเขาจึงสร้างกองทัพ ชายหนุ่มถูกฝึกให้เดินพร้อมกัน ถือโล่สำริด ยืนแนวเดียวกันอย่างมีวินัย ธนูคอมโพสิตของอียิปต์ยิงได้ไกลกว่าเดิม และทะลุเกราะศัตรูได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนสนามรบจริงๆ คือรถศึกสองล้อ ม้าคู่หนึ่งลากรถไม้เบา นักธนูยืนอยู่ด้านหลัง พร้อมยิงขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง มันไม่ใช่แค่ความกล้า แต่มันคือการจัดระบบ การวางตำแหน่ง และการเคลื่อนกำลังเป็นหน่วยเดียวกัน ทหารราบปิดแนวหน้า รถศึกโจมตีด้านข้าง พลธนูยิงสนับสนุนจากระยะไกล ความเร็วและวินัยทำให้อียิปต์กลายเป็นมหาอำนาจแห่งยุคสำริด กองทัพฟาโรห์ไม่ใช่แค่กำลัง แต่มันคือยุทธศาสตร์ กลางทะเลทรายอียิปต์เมื่อ สี่พัน กว่าปีก่อน มีสิ่งหนึ่งค่อยๆสูงขึ้นจากพื้นทราย หินแต่ละก้อนหนักหลายตัน และต้องเคลื่อนจากเหมืองที่อยู่ไกลออกไป มันไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเหล็กกล้า ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วพวกเขายกมันขึ้นไปได้อย่างไร คำตอบไม่ใช่เวทมนต์ และไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากนอกโลก แต่คือการวางแผนอย่างละเอียด การจัดแรงงานนับพันคน คันโยก ทางลาดดิน และการคำนวณที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ หินถูกลากขึ้นอย่างช้าๆ ถูกปรับระดับ และวางให้แนบสนิททีละก้อน นับล้านก้อน เรียงตัวจนเกิดรูปทรงที่มั่นคง พีระมิดไม่ใช่แค่สุสานของฟาโรห์ แต่มันคือหลักฐานว่ามนุษย์ยุคสำริดเข้าใจแรง น้ำหนัก และมุมมากกว่าที่เราคิด หลายพันปีก่อน มนุษย์กลัวท้องฟ้าเสมอ เมื่อพายุมา ฟ้าจะคำราม แสงสว่างจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นเส้นๆ และต้นไม้ทั้งต้นอาจลุกไหม้ในพริบตา เพราะเขาเรียกมันว่า พลังของเทพเจ้า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่วันหนึ่ง บางคนเริ่มสังเกต ทุกครั้งที่ฟ้าผ่า โลหะจะร้อนจัด ประกายไฟจะกระโดดจากปลายเหล็ก มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือพลังบางอย่าง พวกเขาลองเอาแท่งโลหะปักขึ้นฟ้า รอพายุลูกเดิม แล้วในวินาทีนั้น สายฟ้าก็พุ่งลงมา แสงสว่างระเบิด เสียงดังสนั่น ประกายไฟวิ่งผ่านโลหะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มนุษย์ไม่ได้แค่กลัวมัน แต่จับมันได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเรียกว่า ไฟฟ้า หลายพันปีก่อน ในยุคเหล็กตอนต้น เมืองเล็กๆริมทะเลใช้ชีวิตเหมือนทุกวัน เสียงคลื่นซัดฝั่ง ควันไฟลอยขึ้นจากบ้านไม้ ชาวบ้านออกเรือหาปลา เด็กๆวิ่งเล่นบนทราย ทุกอย่างดูสงบเหมือนไม่มีอะไรจะเปลี่ยนไป แต่ภูเขาด้านหลังเริ่มส่งเสียงคำรามต่ำๆ พื้นดินสั่น สัตว์แตกตื่น นกทั้งฝูงบินหนีขึ้นฟ้า แล้วเสียงระเบิดก็ดังสนั่นไปทั้งฟ้า ยอดเขาแตกออก เถ้าถ่านพุ่งสูงราวพายุ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง ลาวาไหลลงมาเหมือนแม่น้ำไฟ เผาบ้าน เผาเรือ เผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีลงทะเล ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทั้งเมืองหายไปจากแผนที่โลก เหลือเพียงเถ้าถ่านสีดำ และภูเขาที่ควันยังลอยขึ้นช้าๆ ราวกับมันไม่เคยทำลายอะไรเลย